สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับวาตารุ เอนโดะตัวละครลับที่ลิเวอร์พูลยื่นซื้ออย่างเป็นทางการแล้วครับ ก่อนหน้านี้แฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นต้องปาดน้ำตาหลังวืด2ดีลซ้อนทั้งไกเซโดและลาเวียพร้อมกันให้กับทางด้านของเชลซีนั่นทำให้สโมสรหันหน้าเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะอีกครั้งแล้วหวยก็ไปออกที่วาตารุ เอนโดะ มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นในวัย 30 ปีจากสโมสรสตุตการ์ดในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมนีทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลเลยครับ โดยแม้ว่าก่อนหน้านี้หงแดงจะมีข่าวกับแข้งหลายรายอย่างเคเฟนตูรามเจ้าเปาลินยาอิบราฮิมซานกาเล่และชีคดูกูเล่ แต่บทสรุปกลับเป็นตัวละครลับอย่างวาตารุ เอนโดะที่ใครก็คาดไม่ถึงซึ่งล่าสุดทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนกับเดวิดออสตินต่างก็รายงานตรงกันว่าดีลนี้จบลงที่ราวๆ 19 ล้านยูโร โดยนักเตะจะเดินทางมาตรวจร่างกายที่อังกฤษในวันพฤหัสที่ 17 สิงหาคมนี้ครับ และก่อนที่เจ้าตัวจะมาสวมเสื้อลิเวอร์พูลช่องของเราก็ขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวาตารุ เอนโดะให้มากกว่านี้ครับ ประวัติส่วนตัวของวาตารุ เอนโดะ ชื่อเต็มวาตารุ เอนโดะ วันเกิด 9 กุมภาพันธ์ 1993 อายุ 30 ปีน้ำหนัก 74 กิโลกรัมส่วนสูง 178 เซนติเมตรสังกัดสโมสรสตุตการ์ดสัญชาติญี่ปุ่นครับ เส้นทางฟุตบอลของวาตารุ เอนโดะ อาชีพนักฟุตบอลของหนุ่มจากจังหวัดนาคางาวะเริ่มต้นที่สโมสรโชนันเบลมาเล่ในเวทีเจลีกเมื่ออายุ 17 ปีด้วยความอัจฉริยะของเขาทำให้เขายึดตำแหน่งตัวจริงในชุดใหญ่ในฤดูกาล 2011 ช่วงที่ทีมเล่นอยู่ในเจลีก 2 ด้วยวัย 18 ปีก่อนที่จะพัฒนาจนได้ย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ระดับประเทศอย่างอุราวะเรดไดมอนด์ในฤดูกาล 2016 ในตอนที่เขาอายุ 23 ปี และที่สโมสรอุราวะนั้นเอนโดเล่นได้แค่ 3 ฤดูกาลก่อนที่ฟอร์มการเล่นของเขาจะไปเข้าตาแซงทรีดองในลีกของประเทศเบลเยียมดึงตัวเอนโดไปร่วมทีมเมื่อฤดูกาล 2018-2019 แต่เล่นได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเจ้าตัวก็ได้ย้ายไปแบบยืมตัว ไปลงเล่นให้กับสโมสรสตุตการ์ดในฤดูกาล 2019-2020 และมีส่วนสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นจากลีกรอง ขึ้นสู่ลีกสูงสุดอย่างศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี บนเส้นทางลูกหนังที่เยอรมันนั้นเอนโดใช้เวลาเพียง 2 ฤดูกาลไต่เต้าก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักที่ทีมขาดไม่ได้กระทั่งฤดูกาล 2021-2022 โอกาสครั้งสำคัญในชีวิตก็มาถึงเมื่อเปเยริโน มาเตลัสโซกุนซือของทีมเลือกให้เขาเป็นกัปตันทีมต่อจากกอนซาโล คาสโตที่ย้ายออกจากทีมไปซึ่งทำให้เขากลายเป็นกัปตันทีมเชื้อสายเอเชียคนที่ 2 ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีต่อจากมากาโตะ ฮาเซเบะ โดยมาเตลัสโซนั้นกล่าวถึงเหตุผลที่เลือกเอนโดให้เป็นกัปตันทีมในเว็บไซต์ของบุนเดสลีกาเยอรมนีว่า มันสำคัญสำหรับผมที่กัปตันทีมต้องสามารถพาทุกคนไปกับเขาได้ ซึ่งเอนโดได้แสดงถึงคุณค่าที่เรายืนหยัดและเป็นตัวอย่างที่ทุกคนปฏิบัติตามผมเลือกวาตารุเอนโดเพราะว่าเขาเป็นคนที่มอบพื้นที่ให้กับผู้เล่นคนอื่นให้ได้รับผิดชอบทีมร่วมกัน เช่นเดียวกันกับสเวนมิลิทัสผู้อำนวยการกีฬาของสตุตการ์ดก็เคยออกมากล่าวชื่นชมเขาตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ย้ายมาร่วมทีม โดยกล่าวถึงบุคลิกความเป็นผู้นำของเขาว่า ในฐานะของนักเตะและในฐานะของคนคนหนึ่งเขามีค่าอย่างเหลือเชื่อเขาเป็นหนึ่งในจุดโฟกัสในระบบของทีมไม่ว่าเขาจะเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือมิดฟิลด์ตัวรับมันเป็นเรื่องดีที่เขาอยู่ในสนามและแสดงศักยภาพได้ดี สำหรับสไตล์การเล่นของวาตารุเอนโดนั้นกัปตันทีมสตุตการ์ดคนนี้ถือเป็นกองกลางตัวรับโดยธรรมชาติและถ้านับสถิติตั้งแต่เขาเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีมา3ฤดูกาล ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโดยตลอด3ปีเขามีสถิติเด่นๆเช่นชนะในการดวลลูกกลางอากาศมากที่สุด219ครั้งเคลียร์บอลมากที่สุด175ครั้งเคลียร์ลูกโหม่งมากที่สุด105ครั้งผ่านบอลมากเป็นอันดับ2ที่ 3,940 ครั้งและเข้าปะทะมากเป็นอันดับที่2ที่208ครั้งเป็นต้นครับ และถ้าหากนับเฉพาะฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาเขาก็ทำได้ไม่เลวโดยลงเล่นไป40นัดยิงไปได้6ประตูและ4แอสซิสต์ได้ไป3ใบเหลือง0ใบแดงด้านผลงานในเกมรับเขาเข้าปะทะไปทั้งหมด70ครั้งชนะ37ครั้งบล็อกได้44ครั้งบล็อกลูกยิง6ครั้งตัดการจ่ายบอลได้38ครั้งสกัดบอล26ครั้งและเคลียร์บอลได้ถึง63ครั้งครับ และสถานการณ์ล่าสุดของเอนโดกับลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้างบอกได้เลยว่าดีลนี้มีความเป็นไปได้สูงกว่า 90% แล้วครับเมื่อทางด้านของเดวิดออสตินผู้สื่อข่าวจาก The Athletic ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นปิดดีลนี้ได้เรียบร้อยแล้วที่19ล้านยูโรแล้วเจ้าตัวจะบินมาตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาที่ประเทศอังกฤษในเร็วๆนี้ส่วนฝ่ายของนักเตะเองได้แจ้งกับสโมสรต้นสังกัดแล้วว่านี่คือโอกาสครั้งที่ใหญ่ที่สุดในอาชีพค้าแข้งของเขา และล่าสุดทางด้านเหยี่ยวข่าวอีกคนอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมายืนยันพร้อมกับวลีเด็ดของเขา Here we go โดยนักข่าววัย 30 ปีได้รายงานว่าดีลนี้จบลงแล้วที่ 18 ล้านยูโรและเอนโดนั้นจะเดินทางมาตรวจร่างกายที่ประเทศอังกฤษในวันพฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคมนี้แล้วครับ มาปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งดีลที่กำลังเป็นที่สนใจของแฟนลิเวอร์พูลนะครับ อย่างดีลของโซฟิยานอัมราบัตที่ล่าสุดมีข่าวว่าตัวเขาจ่อเปลี่ยนเป้าหมายมาซบลิเวอร์พูลครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมต้อนรับมิดฟิลด์คนใหม่ชนิดที่เหล่าสาวกเดอะค็อปได้เฮกันลั่นอย่างแน่นอนเมื่อสื่อของเนเธอร์แลนด์ได้เปิดเผยว่า โซฟิยาน อัมราบัตดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกของสโมสรฟิออเรนติน่านั้นที่เคยตกเป็นข่าวกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอดซัมเมอร์นี้กำลังจะเบนเข็มหันมาเซ็นสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ อัมราบัตนั้นได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เนื่องจากเอริกเทนฮากกุนซือของปีศาจแดงสนใจที่จะคว้าลูกทีมเก่าสมัยที่ยังกุมบังเหียน FC อูเทรคให้มาร่วมงานกันอีกครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา AD สื่อชื่อดังของแดนกังหันลมก็ได้ประโคมข่าวสุดช็อก ว่าพ่อค้าแข้งของทีมม่วงมหากาฬนั้นกำลังจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ทั้งที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปเพิ่งจะตกเป็นข่าวกับชีคดูกูเร่กองกลางของทีมคริสตัลพาเลซ หลังจากที่พวกเขาต้องกินแห้วในดีลของมอยเซสไกเซโดและโรเมโอราเวียที่ย้ายไปค้าแข้งให้กับเชลซี โดยนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแอตเลติโกมาดริดทีมดังในศึกลาลิกาสเปนก็สนใจที่จะคว้าตัวอัมราบัตเช่นเดียวกันแต่สื่อดัตช์ได้เปิดเผยว่านักเตะนั้นเลือกที่จะเดินเข้าสู่รั้วแอนฟิลด์และจะมีการเซ็นสัญญากันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังเสริมว่าข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องจริงแต่ก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับฟิออเรนติน่าพิจารณาแต่อย่างใดครับ งานนี้แฟนลิเวอร์พูลก็คงจะต้องมาลุ้นกันนะครับคาดว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ดีลของวาตารุเอนโดน่าจะจบลงและชูเสื้อในไม่ช้าส่วนดีลของอัมราบัตนั้นยังคงเป็นแค่ข่าวอาจจะต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ